สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมานำเสนอเรื่องค่ามัธยฐานค่ะ อาจารย์ผู้สอนอาจารย์ชนินดินดี จัดทำโดยนางสาวอารยา ศรีเจริญค่ะ มัธยฐานคือ วัดแนวโน้มสู่ส่วนกลางชนิดหนึ่ง ที่จะใช้อธิบายจำนวนหนึ่งจำนวน แบ่งข้อมูลตัวอย่างหรือประชากร หรือการแจกแจงความน่าจะเป็นออกเป็นครึ่งส่วนบนกับครึ่งส่วนล่าง
ค่ามัธยฐานนะคะ เราก็จะเรียงจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยค่ะ แต่สำหรับวันนี้ขอเรียงจากน้อยไปมากนะคะ จากตัวเลขนะคะก็จะมี 4 1 3 7 6 8 6 5 เราก็จะเรียงจากน้อยไปมากนะคะ ก็จะเป็น 1 3 5 6 6 7 8 ค่ะ จากสูตรนะคะเป็น n บวก1หาร2 n เท่ากับ 8 ค่ะ คือจำนวนของตัวเลขก็มีทั้งหมด 8 ตัวเลขค่ะ แล้วเราก็จะนำ8นะคะมาบวก 1 และหาร 2 ค่ะ เท่ากับ 9 หาร 2 ก็จะได้ 4.5 นะคะ 4.5 คืออะไร ก็คือตำแหน่งของข้อมูลค่ะ จะอยู่ระหว่างตำแหน่งที่ 4 และตำแหน่งที่ 5 ค่ะ ก็เลยเป็น 4.5 ก็จะอยู่ตรงกลาง เมื่อเรารู้แล้วใช่ไหมว่าเลข 4.5 อยู่ตรงไหน แล้วก็นำ5บวก6มาหาร 2 ค่ะ เท่ากับ 11 หาร 2 ดังนั้นค่ามัธยฐานข้อนี้ก็จะเป็น 5.5 ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าอยากศึกษาเพิ่มเติมสามารถศึกษาได้ที่ YouTube ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ